พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
ในพระวาจาของพระเจ้าบอกเราว่า ผลที่ดีเท่านั้นจึงเหมาะสมกับการเก็บเกี่ยวของพระบุตรและผลที่เสียก็จะถูกทำลาย การเก็บเกี่ยวพืชผลบนแผ่นดินก็ต้องมีผู้ที่ทำหน้าที่เก็บเกี่ยวและรวบรวม ในวิวรณ์ทูตสวรรค์ได้ร้องบอกให้บุคคลผู้หนึ่งทำหน้าที่นั้น บุคคลที่สวมมงกุฎทองคำนั้นก็คือบุตรแห่งมนุษย์หรือองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง การสวมมงกุฎแสดงถึงการมีชัยชนะซึ่งก็คือการช่วยให้รอด ภาพเคียวที่พร้อมอยู่ในมือแสดงถึงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวหรือเวลาแห่งการพิพากษาของพระเจ้า พระองค์ทรงรอจนถึงเวลาที่สุกงอมจึงเก็บเกี่ยว และที่สำคัญที่สุดก็คือพระเจ้าทรงเก็บเกี่ยวแต่ส่วนดีเพื่อนำสู่สวรรค์ แต่ผลที่ไม่ดีหรือการไม่มีความเชื่อก็จะถูกทำลายไป พระเจ้าทรงตอบคำภาวนาของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่ทูตสวรรค์จะนำมาให้พระองค์ เพื่อจะประทานทุกสิ่งตามความยุติธรรม ซึ่งก็คือภาพการเก็บเกี่ยวผลองุ่นและโยนลงไปในบ่อย่ำองุ่นของบรรดาทูตสวรรค์ที่ทรงอำนาจเหนือไฟ ภาพนี้สะท้อนถึงการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้า พระองค์จะเป็นดังผู้ที่มาเก็บเกี่ยว เหมือนดังในนิทานเปรียบเทียบเรื่องข้าวและมาร ตามพระวรสารโดยนักบุญมัทธิวในบทที่ 13 ข้อที่ 24 ถึง 30 และข้อที่ 36 ถึง 40 ที่เตือนคริสตชนถึงเรื่องความเชื่อว่าการดำเนินชีวิตของเราแต่ละคนนั้นไม่อาจแยกแยะได้ว่าในชีวิตส่วนอื่นจะดีหรือไม่ดีอย่างไร จนกว่าจะถึงเวลาสุดท้ายของชีวิต เราจึงจะสามารถเห็นอะไรได้อย่างชัดเจน แต่นั้นเราจึงต้องรอจนถึงเวลาที่สุกงอมอย่างแท้จริง ที่ทุกสิ่งจะถูกพิพากษาภายใต้พานุภาพของพระองค์เท่านั้น เราจึงต้องพิจารณาการดำเนินชีวิตของเราในทุกวัน เพื่อให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ โปรดประทานให้ลูกทุกคนได้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์เสมอ ไม่ว่าจะเป็นกิจการของตัวเองหรือส่วนรวม และขอให้ลูกได้มีใจที่มีความเชื่อศรัทธาอย่างแท้จริง เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง และได้รับความรอดในพระองค์ ในเวลาที่ต้องพบพระองค์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด